สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าประวัติเรื่องราวของพระเจ้าเสือ หรือสมเด็จพระสรรเพชญ์ที่ แปด มีพระนามเดิมว่าหลวงสรศักดิ์และทรงมีพระนามตามคำให้การกรุงเก่าว่า สมเด็จพระเจ้าสุริเยนทราธิบดี ทรงเป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ ยี่สิบเก้า แห่งอาณาจักรอยุธยา และเป็นพระองค์ที่สองของราชวงศ์บ้านพลูหลวง ทรงครองราชย์ระหว่างปีพศ สองพันสองร้อยสี่สิบหก ถึงพศ สองพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด รวมระยะเวลา ห้า ปี นี่คือรายละเอียดเกี่ยวกับพระราชประวัติ และเหตุการณ์สำคัญในรัชสมัยของพระองค์ หนึ่ง การประสูติและปฐมวัย พระราชบิดามารดา ขอสันนิษฐาน ตามพระราชพงศาวดารฉบับต่างๆ ส่วนใหญ่มักระบุว่า พระองค์เป็นพระราชโอรสลับของสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ที่ประสูติจากเจ้าหญิงชาวเชียงใหม่ หรือนางลาว ซึ่งต่อมาพระนารายณ์ได้พระราชทานให้แก่พระเพทราชา ไปเลี้ยงดูเป็นบุตรบุญธรรม ขอวิเคราะห์ใหม่ นักประวัติศาสตร์บางท่านวิเคราะห์จากหลักฐานและเหตุผลว่า พระองค์น่าจะเป็นพระราชโอรสจริงของสมเด็จพระเพทราชา พระนามเดิม ทรงมีพระนามเดิมว่าเดื่อ ตามตำนาน และต่อมาได้รับบรรดาศักดิ์เป็นหลวงสรศักดิ์ สอง บทบาทสำคัญก่อนขึ้นครองราชย์ บทบาทในการขึ้นครองราชย์ของพระเพทราชา หลวงสรศักดิ์หรือพระเจ้าเสือ มีส่วนสำคัญในการสนับสนุนพระเพทราชา ผู้เป็นบิดาบุญธรรม หรือบิดา ให้ทำการยึดอำนาจจากสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ในช่วงปลายรัชกาล และกำจัดผู้มีสิทธิในราชสมบัติ เช่น เจ้าฟ้าอภัยทศ เจ้าฟ้าน้อย และประปี รวมถึงมีบทบาทในการขับไล่ทหารฝรั่งเศสออกจากอาณาจักร ตำแหน่ง เมื่อพระเพทราชาขึ้นครองราชย์ พศ สองพันสองร้อยสามสิบเอ็ด หลวงสรศักดิ์ได้รับตำแหน่งเป็น กรมพระราชวังบวรสถานมงคล วังหน้า สาม การขึ้นครองราชย์และพระฉายาพระเจ้าเสือ การสืบราชสมบัติ เมื่อสมเด็จพระเพทราชาประชวรหนัก และเสด็จสวรรคตในปีพศ สองพันสองร้อยสี่สิบหก หลวงสรศักดิ์ได้สืบราชสมบัติต่อจากพระองค์ ที่มาของพระฉายาพระเจ้าเสือ มาจากพระอุปนิสัยที่โปรดการล่าสัตว์ มีความเด็ดขาด โหดร้าย ตารุณ และดุดัน ไม่เกรงกลัวผู้ใด เปรียบดังเสือ พระราชพงศาวดารบางฉบับ ระบุถึงพระอัธยาศัยที่ไม่สนพระทัยในกุศลธรรม โปรดการเสพสังวาสกับภรรยาขุนนาง ทำให้ประชาชนยำเกรง และขนานนามว่าพระเจ้าเสือ สี่ พระราชกรณียกิจที่สำคัญ การปกครอง ทรงปกครองด้วยความเด็ดขาดและเข้มงวด ทำให้ขุนนางและประชาชนหวาดกลัว มีการปราบปรามกบฏเช่น กบฏที่เมืองนครราชสีมา โคราช ด้านศาสนาและบูรณปฏิสังขรณ์ ทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกที่เสด็จพระราชดำเนินไปนมัสการพระพุทธฉาย และสันนิษฐานว่าทรงเป็นผู้ค้นพบในสมัยพระองค์ ทรงให้มีการปรับปรุงและซ่อมแซมเส้นทางไปยังพระพุทธบาทสระบุรีให้สะดวกยิ่งขึ้น ทรงปฏิสังขรณ์มณฑปสวมรอยพระพุทธบาทสระบุรี จากยอดเดียวเป็นห้ายอด ปีพศ สองพัน สองร้อยห้าสิบหก เกิดฟ้าผ่ายอดมณฑปพระมงคลบพิตรพังลงมา โปรดให้รื้อเครื่องบนออก และสร้างใหม่เป็นมหาวิหาร ด้านมวยไทย ทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านมวยไทยเป็นอย่างยิ่ง มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ระบุว่า ทรงเป็นผู้คิดค้นท่าแม่มวยไทย และมีการถ่ายทอดเป็นตำราให้คนรุ่นหลัง ได้ฝึกฝนจนถึงปัจจุบัน ห้า เหตุการณ์สำคัญในรัชสมัย ตำนานพันท้ายนรสิงห์เป็นเรื่องราวที่มีชื่อเสียงมากในรัชสมัยของพระองค์เล่าถึงความซื่อสัตย์และรักษากฎมนเทียนบาลของพันท้ายนรสิงห์นายท้ายเรือพระที่นั่ง ที่ยอมให้พระเจ้าเสือประหารชีวิตตนเอง หลังจากที่เรือพระที่นั่งชนกิ่งไม้ทำให้โขนเรือหัก แม้พระเจ้าเสือจะพยายามอภัยโทษให้ถึงสองครั้ง แต่พันท้ายนรสิงห์ก็ยืนยันให้ลงโทษตามกฎมนเทียรบาล เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างที่ไม่ดีในภายหน้า พระเจ้าเสือทรงยกย่อง ความซื่อสัตย์จึงโปรดให้สร้างศาลพันท้ายนรสิงห์และขุดคลองลัดตัดทางคดเคี้ยวของคลองโคกขังเดิม เพื่อให้เดินทางได้ปลอดภัยขึ้น หก การสวรรคต พระเจ้าเสือทรงครองราชย์เป็นเวลา ห้า ปี เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ เก้า กุมภาพันธ์ พศ สองพันสองร้อยสิบแปด บางข้อมูลระบุ พศ สองพันสองร้อยสิบเก้า ขณะมีพระชนอายุ ห้าสิบ ปีพรรษา พระราชโอรสของพระองค์ได้ขึ้นครองราชสมบัติต่อมาคือ สมเด็จพระเจ้าไทสะ เจ้าฝ่าเพชร และสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เจ้าฝ่าพร โดยไม่มีปัญหาการแย่งราชสมบัติในขณะนั้น หมายเหตุ ข้อมูลเกี่ยวกับพระเจ้าเสือหลายส่วนได้มาจากพระราชพงศาวดารและคำให้การ ซึ่งอาจมีการตีความหรือข้อถกเถียงกันในหมู่นักประวัติศาสตร์ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องพระราชบิดาที่แท้จริง และพระอุปนิสัยที่ดุดัน
สถานที่ประสูติและวัดสำคัญ ถิ่นประสูติ มีการกล่าวกันว่า พระเจ้าเสือประสูติที่บ้านโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร ในอดีตเป็นเมืองในอาณาจักรอยุธยา วัดโพประทับช้าง เมื่อพระองค์ขึ้นครองราชย์แล้ว ทรงระลึกถึงสถานที่ประสูติ จึงโปรดให้สร้างวัดโพประทับช้างขึ้น ณ บริเวณที่ประสูติ กล่าวคือระหว่างต้นโพกับต้นไทร ซึ่งเป็นหลักฐานสำคัญที่เชื่อมโยงพระองค์กับเมืองพิจิตร สอง พระอุปนิสัยและวิถีชีวิตส่วนพระองค์ ความใกล้ชิดกับสามัญชน แม้จะถูกกล่าวถึงในด้านความดุดัน แต่พระองค์ก็เป็นกษัตริย์ที่ทรงมีความเป็นสามัญชนสูง การปลอมพระองค์ ทรงโปรดปรานการปลอมพระองค์เป็นสามัญชน เพื่อเสด็จออกนอกพระราชวังไปยังหัวเมืองต่างๆ โดยมิให้ราษฎรรู้ว่าเป็นพระเจ้าแผ่นดิน กิจกรรมโปรด ทรงโปรดการตกปลาและการชกมวยมากเป็นพิเศษ ด้านความทารุณและข้อวิจารณ์ พระราชพงศาวดารบางฉบับ เช่น ฉบับพันจันทนุมาตรเจิม ได้บันทึกถึงพฤติกรรมของพระองค์ในทางลบอย่างรุนแรง ดังเช่น ทรงโปรดการเสพสุรา ทรงมีพฤติกรรมเสพสังวาสกับภรรยาขุนนาง มีการกล่าวถึงการมีเพศสัมพันธ์กับเด็กหญิงที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะ หรือไม่ได้มีประจำเดือน โดยระบุว่าหากผู้ใดทนทานได้จะได้รับพระราชทานรางวัลอย่างมาก จากพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมและทารุณีเอง ที่ทำให้ทรงได้รับพระสมัญญานามว่า พระเจ้าเสือ สาม ด้านการทหารและมวยไทย ความเป็นเลิศด้านการต่อสู้ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ในฐานะหลวงสรศักดิ์ ทรงมีความสนใจอย่างยิ่งในมวยไทย หรือมวยคาดเชือก และศิลปะการต่อสู้ ผู้คิดค้นแม่ไม้มวยไทย ทรงเป็นที่ยอมรับในฐานะปฐมอมรมาจารย์ของมวยไทย ที่ได้วางรากฐานของท่าแม่ไม้ และลูกไม้มวยไทยที่เป็นระบบ และมีการถ่ายทอดมาจนถึงปัจจุบัน การรบ ในสมัยพระเพทาราชา พระองค์มีบทบาทสำคัญในฐานะวังหน้าในการปราบปรามกบฏต่างๆ ที่เกิดขึ้นจากความไม่พอใจในการขึ้นครองราชย์ของราชวงศ์บ้านพลูหลวง เช่น กบฏในนครศรีธรรมราช และโคราช สี่ การจัดการปัญหาการสืบราชบัลลังก์ แม้ว่าพระองค์จะสืบราชบัลลังก์มาอย่างราบรื่น หลังการสวรรคตของพระเพทาราชา แม้ว่าจะมีการกล่าวถึงการลอบสังหารพระขวัญแก้ว โอรสของพระเพทาราชาเพื่อเปิดทางให้ตนเอง แต่การสวรรคตของพระองค์เอง กลับเป็นช่วงที่ไม่มีปัญหาการแย่งชิงราชบัลลังก์เกิดขึ้นในทันที พระราชโอรสทั้งสองคือ เจ้าฟ้าเพชร หรือพระเจ้าท้ายสระ และเจ้าฟ้าพลอ หรือพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ ได้สืบราชบัลลังก์ต่อกันตามลำดับ โดยเจ้าฟ้าเพชรขึ้นครองราชย์ก่อน ซึ่งต่างจากหลายรัชกาลก่อนหน้านี้
ห้า. บทบาทด้านวรรณกรรมและการเมือง พระเจ้าเสือทรงมีส่วนเกี่ยวข้องกับวรรณกรรมชิ้นสำคัญในสมัยอยุธยา คือ เพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยา ความเป็นมาและการตีความ ข้อสันนิษฐานเดิม เชื่อกันว่า พระเจ้าเสือทรงเป็นผู้ประพันธ์เพลงยาวนี้ขึ้นตั้งแต่ครั้งยังเป็นหลวงสรศักดิ์ จุดประสงค์แอบแฝง มีการวิเคราะห์ว่า บทเพลงยาวนี้อาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองเพื่อสร้างความชอบธรรม และบ่อนทำลายเสถียรภาพของราชวงศ์เดิม คือ ราชวงศ์สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ก่อนการยึดอำนาจของพระเพทราชา เนื้อหาหลัก บทเพลงยาวนี้มีลักษณะเป็นคำทำนาย ที่ทำนายถึงความวิบัติ และกะหลี่หยูกที่จะเกิดขึ้นในภายหน้าของกรุงศรีอยุธยา โดยมีใจความที่กล่าวถึง ความไม่ถูกต้อง ความชั่วร้าย และการกลับตาลปัตรของศีลธรรมในบ้านเมือง เช่น สัปปรุษจะแพ้แก่ทรชน มิตรตนจะฆ่าซึ่งความรัก ภรรยาจะฆ่าซึ่งคุณผัว คนจะชั่วจะมนล้างผู้มีศักดิ์ ผลกระทบ การเผยแพร่คำทำนายที่ดูศักดิ์สิทธิ์และสอดคล้องกับพุทธทำนายในเวลานั้น ยิ่งเป็นการเพิ่มความหวาดระแวงและความไม่มั่นคงในราชสำนัก และในหมู่ประชาชน ซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งที่เอื้อให้เกิดการเปลี่ยนราชวงศ์ได้ง่ายขึ้น หก. นโยบายการต่างประเทศ สืบทอดจากรัชกาลก่อน ความสัมพันธ์กับชาติตะวันตก รัชสมัยของพระเจ้าเสืออยู่ในช่วงหลังการขับไล่ฝรั่งเศสออกจากอยุธยา ในสมัยสมเด็จพระเพทราชา
การค้ากับฮอลันดา อยุธยายังคงรักษาความสัมพันธ์ และอำนาจการค้ากับบริษัทอินเดียตะวันออกของฮอลันดา หรือดัตช์ไว้ แม้จะมีความยากลำบากทางการเมือง การจำกัดอิทธิพล นโยบายโดยรวมของราชวงศ์บ้านพลูหลวง ทั้งพระเพทาชาและพระเจ้าเสือ คือ การจำกัดอิทธิพลของชาติตะวันตก โดยเฉพาะฝรั่งเศส ไม่ให้เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของอยุธยา อย่างที่เคยเกิดขึ้นในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ความสงบกับเพื่อนบ้าน ในช่วง ห้า ปีแห่งการครองราชย์ถือเป็นช่วงที่อาณาจักรมีความสงบเรียบร้อย จากภัยคุกคามภายนอกอย่างหนักหน่วง ทำให้พระองค์สามารถมุ่งความสนใจไปที่การปราบปรามกบฏภายใน และการบริหารราชการแผ่นดินได้ เจ็ด มรดกทางวัฒนธรรม รากฐานมวยไทย บิดาแห่งมวยไทย การที่พระเจ้าเสือทรงโปรดปรานมวยไทยอย่างมาก และมีส่วนในการจัดทำตำรา หรือรูปแบบการต่อสู้ที่เป็นระบบ ทำให้พระองค์ได้รับการยกย่องว่า เป็นบิดาแห่งมวยไทย วันมวยไทย ปัจจุบันประเทศไทยได้กำหนดให้วันที่ หก กุมภาพันธ์ของทุกปี ซึ่งตรงกับวันคล้ายวันเสด็จขึ้นครองราชสมบัติของพระองค์ เป็นวันมวยไทย เพื่อรำลึกถึงพระปรีชาสามารถของพระองค์
ทางประวัติศาสตร์ และพระราชโอรสซึ่งเป็นผู้สืบทอดราชวงศ์บ้านพลูหลวงต่อจากพระองค์ การก่อสร้างที่สำคัญ วัดโพประทับช้าง พระเจ้าเสือทรงมีพระราชดำริให้สร้างวัดที่สำคัญแห่งหนึ่งขึ้น เพื่อระลึกถึงสถานที่ประสูติของพระองค์ คือ วัดโพประทับช้าง ที่ตั้งและเหตุผล วัดนี้สร้างขึ้นที่บ้านโพประทับช้าง จังหวัดพิจิตร บริเวณที่เป็นบ้านเดิมและที่ประสูติของพระองค์ กล่าวกันว่าสร้างขึ้นตรงระหว่างต้นโพกับต้นไทร ช่วงเวลาสร้าง ทรงโปรดให้สร้างขึ้นในปีพศ สองสามสองสี่ ขณะที่ยังทรงดำรงพระยศเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคล หรือวังหน้า ในรัชสมัยของสมเด็จพระเพทราราชา และเสร็จสมบูรณ์ในรัชสมัยของพระองค์ สถาปัตยกรรมแห่งนี้มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์และสถาปัตยกรรม ในฐานะเป็นอนุสรณ์สถานสำคัญของราชวงศ์บ้านพลูหลวง พระราชโอรสผู้สืบราชบัลลังก์ พระเจ้าเสือทรงมีพระราชโอรสสำคัญสองพระองค์ที่ได้ขึ้นครองราชสมบัติต่อจากพระองค์ ซึ่งเป็นผู้บริหารอาณาจักรอยุธยาจนถึงช่วงสุดท้ายของกรุง คือ หนึ่ง สมเด็จพระเจ้าท้ายสระหรือเจ้าฟ้าเพชร ตำแหน่ง พระราชโอรสองค์ใหญ่ ทรงสืบราชสมบัติเป็นรัชกาลที่ สามสิบ แห่งอาณาจักรอยุธยา รัชสมัย พศ สองสองห้าหนึ่ง ถึง สองส
ามเจ็ดห้า ยี่สิบสี่ ปี อุปนิสัย ทรงโปรดการตกปลามาก จนถึงขนาดมีพระราชกำหนด ห้ามมิให้ผู้ใดตกปลาในเขตพระราชฐาน การปกครอง เป็นที่รู้กันว่าพระองค์และพระอนุชา ซึ่งคือเจ้าฟ้าพร ทรงช่วยการบริหารราชการแผ่นดินอย่างเข้มแข็ง ทำให้บ้านเมืองสงบเกือบตลอดรัชสมัย มีการค้าขายและบูรณะปฏิสังขรณ์ศาสนสถานมากมาย สอง สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ หรือเจ้าฟ้าพร ตำแหน่ง พระราชโอรสองค์เล็ก ทรงสืบราชบัลลังก์เป็นรัชกาลที่ สามสิบเอ็ด แห่งอาณาจักรอยุธยา ภายหลังการสวรรคตของพระเจ้าท้ายสระ รัชสมัย พศ สองสามเจ็ดห้า ถึง สองสามศูนย์หนึ่ง ยี่สิบหก ปี ยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการ รัชสมัยของพระองค์ ถือเป็นยุคฟื้นฟูศิลปวิทยาการของอยุธยา มีความเจริญรุ่งเรืองด้านวรรณกรรม ประติมากรรม และงานช่างชั้นสูง ทำให้เป็นที่รู้จักในนามของยุคที่บ้านเมืองสงบที่สุดยุคหนึ่ง ในราชวงศ์บ้านพลูหลวง ความขัดแย้ง การขึ้นครองราชย์ของพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศเกิดขึ้นหลังความขัดแย้งเรื่องการสืบราชบัลลังก์กับพระราชโอรสของพระเจ้าท้ายสระ การสืบทอดอำนาจไปยังพระโอรสทั้งสองทำให้ราชวงศ์บ้านพลูหลวงมีความมั่นคงต่อไปอีกกว่า ห้าสิบ ปี ก่อนจะถึงการล่มสลายของกรุงศรีอยุธยา ในรัชสมัยของพระราชนัดดา คือสมเด็จพระเจ้าเอกทัต
แปด ตำนานการปลอมพระองค์ไปชกมวย ทำลานตำนานการปลอมพระองค์ไปชกมวย พระเจ้าเสือทรงมีพระปรีชาสามารถด้านมวยไทยเป็นที่ประจักษ์ และทรงโปรดการชกมวยมาก ถึงขนาดทรงเสด็จออกนอกวัง โดยปลอมพระองค์เป็นสามัญชน เพื่อเปรียบมวยกับนักมวยฝีมือดีตามหัวเมืองต่างๆ พระนามที่ทรงใช้ปลอมตัว เมื่อทรงปลอมพระองค์ออกไปนอกวัง ทรงเรียกพระองค์เองว่า ทิดเดือ เป็นชื่อเดิมของพระองค์ตามตำนาน สถานที่สำคัญ เหตุการณ์ที่โด่งดังที่สุด เกิดขึ้นที่เมืองวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทอง เหตุการณ์ท้าชกมวย พระเจ้าเสือทรงทราบว่าที่เมืองวิเศษชัยชาญ มีการจัดประลองมวย และมีนักมวยฝีมือดีอยู่หลายคน ทรงสั่งให้มหาดเล็กไปแจ้ง แก่นายสนามมวยว่า มีมวยจากกรุงต้องการเปรียบหาคู่ชก ทรงชกกับนักมวยเอกของเมืองถึงสามคน ซึ่งในตำนานกล่าวถึงนักมวยเอกเช่น นายกลางหมัดตาย บางตำนานระบุว่าใช้ศิลปะมวยชายา และทรงสามารถเอาชนะได้ทั้งหมด ด้วยพระปรีชาสามารถของพระองค์เอง ความสำคัญของวีรกรรม
แสดงถึงความเป็นสามัญชน เหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่า พระองค์ไม่ทรงถือพระองค์ และยอมรับความท้าทายจากชาวบ้านอย่างเท่าเทียมกัน การพัฒนาแม่ไม้มวยไทย การประลองมวยกับนักมวยต่างถิ่น ทำให้พระองค์ได้เรียนรู้และพัฒนาเทคนิคการต่อสู้ต่างๆ และนำมาคิดค้นท่าแม่ไม้มวยไทยที่เป็นเอกลักษณ์ของพระองค์ การยอมรับในฝีมือ ฝีมือการชกมวยของพระองค์เป็นที่เลื่องลือไปทั่ว ทำให้ไม่มีผู้ใดกล้าท้าประลองกับพระองค์ในฐานะกษัตริย์อีก แม้กระทั่งก่อนหน้านี้ในสมัยเป็นหลวงสอนสรัก ทรงเคยมีเรื่องชกต่อยกับขุนนางบางคน เก้า ข้อถกเถียงเกี่ยวกับตำนานพันท้ายนรสิงห์ แม้เรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์จะเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในฐานะตำนานความซื่อสัตย์ แต่ในมุมมองของนักประวัติศาสตร์สมัยใหม่ มีข้อถกเถียงเกี่ยวกับความเป็นจริงของเรื่องนี้ หลักฐานทางประวัติศาสตร์ นักประวัติศาสตร์บางท่าน ชี้ให้เห็นว่า เรื่องราวของพันท้ายนรสิงห์ที่ปรากฏในพระราชพงศาวดารฉบับต่างๆ นั้นมีรายละเอียดที่คลาดเคลื่อนกัน และอาจถูกแต่งเติมขึ้น เพื่อเป็นแบบอย่างด้านความซื่อสัตย์ในยุคหลังๆ การตีความใหม่ เรื่องราวนี้ถูกนำมาตีความใหม่ในเชิงว่า การที่พระกษัตริย์ยอมประหารชีวิตคนที่ตนรัก และอยากให้อภัยโทษ อาจสะท้อนถึงความเป็นกษัตริย์ที่โหดร้าย และถือกฎอย่างไม่มีข้อยกเว้นของพระเจ้าเสือ ซึ่งบังคับให้ข้าราชบริพารต้องยอมรับชะตากรรมที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าจะมีการตีความอย่างไร เรื่องราวของพระเจ้าเสือ ในฐานะกษัตริย์ผู้โหดเหี้ยม แต่มีฝีมือด้านการต่อสู้ และมีความเป็นนักผจญภัยที่ปลอมตัวไปเปรียบมวยกับชาวบ้าน ก็ยังคงเป็นตำนานที่น่าสนใจที่สุด ตำนานหนึ่งในประวัติศาสตร์อยุธยา